เวลาเดิม หน้าจอเปิดรอลุยกันเจอที่เวที มวยไทย7สี ของจริง Let's go นาฬิกาบอกเวลาบ่าย 2คือคำว่าถนนลงผิดตา เพราะคนพุ่งไปหาทีวีเบช่อง7สี ดูมวยไทยประเพณีตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ตรงนี้
สวัสดีครับ ผู้ติดตามเพจบันเทิงมวยไทยและช่องบัตสเตชันคลิปนี้จะมาให้ข้อมูลนักมวยมัดรวมข้อดีข้อเสียของนักมวยศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ครับ 28 ธันวาคม 2568 คู่เปิดหัวเป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เอ็กซ์ ส.ศรีสวัสดิ์พบกับแสนศึก ส.ราชภูมิ จะชกกันในพิกัด 102 ปอนด์นะครับ ข้อดีซุปเปอร์เอ็กซ์ฝีมือมวยหลักเหลี่ยมดีกว่า แข้งซ้าย หมัดซ้ายหนักแรง ข้อเสียซุปเปอร์เอ็กซ์เข่าในเป็นรอง ความแข็งแรงเป็นรอง การยืนระยะเป็นรอง ข้อดีของแสนศึก ร่างกายดี แข็งแรงกว่า เข่าในดีกว่า การยืนระยะดีกว่า มวยเคยชนะมา ข้อเสีย ฝีมือหลักเหลี่ยมเป็นรอง เรทไม้แรกเสมอแสนศึก ชอบไปที่แสนศึก ส.ราชภูมิครับ ฝีมือนี่อาจจะเป็นรองครับ แต่ว่าพอเบียดไปเบียดมาท้ายๆ ลูกเข่าในลูกแข็งแรงกว่า มีลูกเดินลูกขยันธาตุมวยดี ใจสู้เกินร้อย อยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังได้ใจเลยนะครับ ไฟต์นี้แสนศึก ส.ราชภูมิจะเบียดเอาชนะซูเปอร์เอ็กซ์ ส.ศรีสวัสดิ์ไปได้ในช่วงท้ายๆ มาดูข้อดีข้อเสียนักมวยคู่ที่ 2 ครับ ยอดกุมารรถสวยจ่าเจต พบกับน็อตใหม่วออรุชา จะชกกันในพิกัด 106 ปอนด์นะครับ ข้อดียอดกุมาร กระดูกมวย การผ่านมวยดีกว่า ได้เปรียบเวทน้ำหนัก แรงปะทะ เป็นมวยหมัดหนัก ศอกคม มวยมีนาทีทอง ต้นๆมีลุ้นนับน็อกนะครับ ข้อเสียยอดกุมาร เสียเปรียบรูปร่าง ช่วงชก ชกไม่ต่อเนื่อง เสียเปรียบทางมวย อาวุธช้ากว่า การยืนระยะเป็นรอง ข้อดีของน็อตใหม่ ได้เปรียบรูปร่าง ช่วงชก ร่างกายแข็งแรง ได้หนุ่มได้สด ฝีมือมวย ทางมวยดีกว่า อาวุธรวดเร็ว มีรายการชกต่อเนื่อง ข้อเสียของน็อตใหม่ครับ กระดูกมวย การผ่านมวยเป็นรอง เสียเปรียบเวทแรงปะทะ ชกทรงตั้งรับ เรทไม้แรกเสมอยอดกุมาร ชอบไปที่ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตครับ ได้เปรียบเวท 106 ปอนด์เป็นเวทธรรมชาติของยอดกุมารครับ ประเภทกระดูกดีเก๋าเกม ต้นๆอาจจะดูช้ากว่า แต่ได้ลูกหนักลูกแรง หมัดศอกพลิกเกมได้ตลอดเวลา ไฟต์นี้ยอดกุมารรถสวยจ่าเจตจะเอาชนะ นักมวยรุ่นน้องน็อตใหม่วออรุชาไปได้นะครับ มาดูข้อดีข้อเสียของนักมวยคู่ที่ 3 ศึกมวยไทย7สี เป็นรองคู่เอกครับ คู่นี้มีการปรับเปลี่ยน เดิมจะเป็นเวนอมลักกี้บันเทิง พบกับแสนวลิตเบนซ์พระราม2ครับ แต่เนื่องจากแสนวลิตไม่พร้อม ทางทีมงานเกียรติเพชรจึงได้จัดให้เพชรเดียดโกลิตะมวยไทย พบกับดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิม จะชกกันในพิกัด 109 ปอนด์นะครับ คู่นี้เป็นการวัดกันที่นอกกับในครับ ซ้ายเจอซ้าย ข้อดีของเพชรเดือด ได้เปรียบรูปร่าง ช่วงชก ฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยดีกว่า เก๋าเกม อาวุธหลากหลายกว่า ออกได้รวดเร็ว เข่าในแข็งแกร่งแข็งแรงครับ ข้อเสียเพชรเดือด ฟอร์มการชกเป็นรอง ร่างกายเป็นรอง ต้นๆมีโอกาสโดนนับน็อกนะครับ ข้อดีของดอกไม้ไฟ ร่างกายดี ฟอร์มสด บู๊ได้ ฝีมือได้ อาวุธหนักแรง ต้นๆมีโอกาสได้ลุ้นนับน็อกนะครับ ข้อเสียของดอกไม้ไฟ เสียเปรียบรูปร่าง ช่วงชก ฝีมือเป็นรอง สู้ในเป็นรอง อาวุธช้ากว่านะครับ เรทไม้แรกเปิดเสมอเพชรเดือด ชอบไปที่เพชรเดือดโกลิตะมวยไทยครับ หลากหลายและรวดเร็วกว่า ในแข็งแรงกว่า ได้เปรียบรูปร่างช่วงชก ต้นๆไม่พลาดโดนนับไปก่อน ท้ายๆในแข็งแรงกว่า ไฟนี้เพชรเดือดโกลิตะมวยไทย จะเอาชนะดอกไม้ไฟท็อปแฟรี่ยิมไปได้นะครับ @24py มวยพักยกระบบอัตโนมัติ @ไลน์ 24py เชียงมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ แอดเลย @ไลน์ 24py มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มาดูข้อดีข้อเสียมวยคู่ที่ 4 ครับ เป็นคู่เอกนำรายการ อเล็กจิตเมืองนนท์พบกับไซเบอร์สอเทียนโพ จะชกกันในพิกัด 144 ปอนด์นะครับ มาดูข้อดีของอเล็ก ได้เปรียบรูปร่าง ช่วงชก ได้เปรียบเวทแรงปะทะ ร่างกายดีกว่า มีรายการชกเป็นประจำ ร่างกายได้เคลื่อนไหวบ่อย บู๊ สู้ กล้าแลกกล้าบวก มีคุ้นชินกับการชกในเวลากลางวัน การยืนระยะดีกว่า ข้อเสียของอเล็ก กระดูกมวย การผ่านมวยเป็นรอง ฝีมือเป็นรอง ทางมวยเป็นรอง อาวุธช้ากว่านะครับ ข้อดีของไซเบอร์ กระดูกมวย การผ่านมวยดีกว่า อาวุธไวกว่า เก๋ากว่า ข้อเสียของไซเบอร์ เสียเปรียบรูปร่าง ช่วงชก เสียเปรียบเวทแรงปะทะ ไม่ชินกับการชกในเวลากลางวัน ร่างกายเป็นรอง การยืนระยะเป็นรองนะครับ เรทไม้แรกเปิดใครต่อรอง ชอบอเล็กจิตเมืองนนท์ครับ ดูแข็งแกร่งกว่าครับท้ายๆ ไฟนี้จะเบียดเอาชนะไซเบอร์สอเทียนโพไปได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูล ข้อดีข้อเสีย จุดเด่นจุดด้อยนักมวยศึกมวยไทย7สีในวันอาทิตย์นี้ คู่มวยและพิกัดน้ำหนักอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง ขอบคุณที่ติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Okay.
เวลาเดิม หน้าจอเปิดรอลุยกันเจอที่เวที มวยไทย7สี ของจริง Let's go นาฬิกาบอกเวลาบ่าย 2คือคำว่าถนนลงผิดตา เพราะคนพุ่งไปหาทีวีเปช่อง7สีดูมวยไทยประเพณีตำนานที่ยังมีลมหายใจอยู่ตรงนี้